คดีก่อเหตุปล้นฆ่าและแขวนคอเสียชีวิตหมู่ 5 ศพครอบครัวบุญทวีเมื่อปี 2540 ถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญติด 10 อันดับที่มีคนจดจำและกล่าวขานถึงกันมากที่สุดนะคะเราจะย้อนไปดูเรื่องราวของคดีนี้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ไม่เห็นเป็นไรคนจะตายมันก็ต้องตาย คำให้การและรับสารภาพของศักดิ์ปากรอกลายเป็นประโยคจำที่สะเทือนขวัญผู้ติดตามข่าวเมื่อเกือบ 20 ปีก่อนเป็นอย่างมาก ย้อนไปเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2540 ตำรวจภูธรสิงหนครรับแจ้งเหตุสังหารหมู่ครอบครัวนายประภาสบุญทวีหัวหน้าสถานีอนามัยบ้านระวะตำบลระวะในบ้านพัก เมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่พบศพนายประภาสและลูกชายอีก3คนอายุไล่เรียงกันตั้งแต่ 9 ปี 11 ปีและ 13 ปีแต่ละศพถูกแขวนคอห้อยอยู่กับบันไดบ้านพักของตัวเองเป็นภาพที่สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้พบเห็นจนหลายคนถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ขณะที่นางเจียมจิตเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอควนเนียงภรรยาของนายประภาสถูกมัดมือมัดเท้าถูกทุบศีรษะและใบหน้าด้วยของแข็งเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอน กรมตำรวจสมัยนั้นแต่งตั้งพลตำรวจตรีวรรณรัตน์คชรักษ์รองผู้บัญชาการสอบสวนกลางเป็นหัวหน้าชุดนำทีมนักสืบมือเอกจากกองปราบลงพื้นที่คลี่คลายคดีนี้ กระทั่งเริ่มมีเบาะแสจากพลเมืองดีแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับวัยรุ่นต้องสงสัย2คนเข้าไปในบ้านพักผู้ตาย ขณะเดียวกันตำรวจยังแกะรอยจากพระเครื่องของนายประภาสและสร้อยคอทองคำที่หายไปพบว่ามีวัยรุ่นนำไปขายที่ตลาดเช่าพระในอำเภอเมืองยะลา จนในที่สุดก็ทราบว่าเป็นนายเรืองศักดิ์ทองกุลอายุ 22 ปีเจ้าของฉายาศักดิ์ปากรอโดยหลังได้เงินจากการขายพระศักดิ์ได้หนีไปหาน้าสาวที่จังหวัดสงขลาก่อนจะไปหาน้าอีกคนที่จังหวัดกาญจนบุรี ทีมสืบสวนจึงประสานกับพันตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองซึ่งในสมัยนั้นดำรงตำแหน่งรองผู้บังคับการกองปราบปรามช่วยนำกำลังอีกชุดเข้าพื้นที่ทันที 21 พฤษภาคม 2540 ตำรวจจึงสามารถจับศักดิ์ปากรอได้ขณะกำลังซื้อหนังสือพิมพ์และอ่านข่าวตัวเองอยู่ในตลาดเมืองกาญจนบุรี ตำรวจจึงนำตัวไปสอบสวนและพยายามสอบปากคำแต่ศักดิ์ก็ไม่ยอมปริปากสารภาพใดๆจนตำรวจหันมาใช้หลักจิตวิทยาแกล้งชื่นชมถึงพฤติกรรมของคนร้ายที่สังหาร5 ศพว่าใจกล้า ทำให้ศักดิ์ยอมเปิดปากเล่าอย่างภาคภูมิใจและไม่สะทกสะท้านว่าเป็นคนลงมือฆ่าทั้ง5คนโดยมีเพื่อนวัย 18 ปีช่วยดูต้นทางส่วนสาเหตุคือต้องการเงิน1 ล้านบาทเพราะไปได้ยินมาว่านายประภาสขายที่ดินได้ ศักดิ์ระบุด้วยว่าระหว่างลงมือนายประภาสพยายามตะโกนร้องขอชีวิตภรรยาแลกกับตัวเองแต่เขาก็ไม่สนใจและขู่จะฆ่าลูกชายเพื่อให้ยอมบอกที่ซ่อนเงินซึ่งเมื่อเหยื่อยังยืนยันว่าไม่มีกระบวนการสังหารจึงดำเนินต่อไป โดยศักดิ์ใช้เชือกผูกคอเด็กทั้งสามกับราวบันไดแล้วถีบลงมาทีละคน ส่วนนายประภาสช็อกหมดสติไปพอฟื้นจึงจับแขวนคอเป็นรายสุดท้ายคำให้การของศักดิ์ปากรอสร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมถึงความเหี้ยมโหดจนเกิดคำถามว่าป่วยทางจิตหรือไม่ และเมื่อสืบประวัติก็พบว่าศักดิ์เป็นคนเก็บกดและมีความโกรธแค้นที่ถูกกระทำตั้งแต่เด็กสมัยอายุประมาณ5 ขวบถูกโจรปล้นบ้านและถูกมัดตัวไว้ และพอเริ่มเป็นวัยรุ่นอายุ16 ปีเคยทะเลาะกับคนข้างบ้านเรื่องวัวไปกินผักที่ปลูกไว้ศักดิ์จึงใช้เชือกผูกคอวัวแล้วชักรอกวัวขึ้นไปแขวนคอบนต้นไม้จนตาย คดีสังหารยกครัว5 ศพศาลชั้นต้นและอุทธรณ์พิพากษาประหารชีวิตศักดิ์ปากรอและเมื่อคดีถึงศาลชั้นฎีกาศาลเห็นว่าคำรับสารภาพของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดีจึงลดโทษให้คงเหลือจำคุกตลอดชีวิต และขณะที่ถูกจองจำก็ได้รับการลดโทษมาโดยตลอด ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน